ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาสอนเคล็ดลับการทำกุ้งราดซอสน้ำปลากันนะครับมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็มีน้ำมะขามเปียกคั้นสดนะครับผมแล้ว น้ำตาลปี๊บนะครับหรือน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะครับ กระเทียมซอยหอมแดงซอยแล้วก็พริกแห้งเม็ดเล็กนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับน้ำปลานะครับผม นี่ครับดูนะครับดูไปดูกันตามไปเรื่อยๆนะครับผม ความเตรียมพร้อมนะครับการทำเมนู อร่อยๆต้องใจเย็นๆนะครับเราจะสังเกตว่าถ้าไปทานตามร้านอาหารทำไมถึงช้าเพราะพ่อครัวหรือแม่ครัวใส่ใจในรสชาตินะครับผม ครับเตรียมกุ้งครับกุ้งก็ซื้อมา1โลนะครับใช้กุ้งตัวใหญ่นะครับ ใช้กรรไกรตัดปลายแหลมๆออกนะครับแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำของกุ้งออกนะครับ จะปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกก็ได้นะครับแต่สำหรับผมนี่ไม่ปอกเปลือกนะครับ เพราะเราจะเอาลงไปทอดนะครับ ดูตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาพอล้างแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็มาใส่ถาดที่มีตะแกรงนะครับเพื่อที่จะให้มันสะเด็ดน้ำนะครับให้ตัวกุ้งแห้งหรือเอากระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้นะครับ ชุบๆให้มันแห้งนะครับ ผึ่งไว้นะครับผึ่งไว้นานๆให้แห้งแล้วก็เตรียมแป้งทอดกรอบนะครับ ใส่ถาดไว้นะครับหรือภาชนะใหญ่ๆนะครับ ครับแล้วสักครู่เราก็เอากุ้งที่มันแห้งแล้วนะครับเอาลงมาคลุกเลยครับ คลุกทั่วๆตัวนะครับ คลุกให้ทั่วนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นถึงจะเอาไปใส่จานเตรียมที่จะลงทอดนะครับ นี่ครับคลุกให้ทั่วเลยนะครับผม ทั่วตัวมันนะครับแป้งทอดกรอบนะครับ ดูไปดูกันตามไปเรื่อยๆนะครับ จะมี สูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ดสูตรว้าวนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันเยอะๆนะครับ ตั้งน้ำมันเยอะๆเพื่อที่จะเจียวกระเทียมนะครับผมใส่กระเทียมลงไป ทอดให้เหลืองนะครับ ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ การทอดกระเทียมทอดหอม ต้องใจเย็นๆนะครับห้ามทิ้งโดยเด็ดขาดครับน้ำเมื่อเหลืองแล้วก็ใส่ตะแกรงพักไว้นะครับให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วก็ทอดหอมอีกครับ ห้ามละสายตาห้ามทิ้งกระทะนะครับไม่งั้นจะไหม้เพราะว่าถ้าไหม้แล้วก็จะขมครับไม่อร่อยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตะแกรงไว้นะครับแล้วก็มาทอดพริกต่อนะครับ ใช้พริกแห้งเม็ดเล็กนะครับ ครับเจียวให้มีความกรอบนะครับ แล้วก็ตัก ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ใส่จานไว้นะครับผมแล้วก็มาดู นี่ครับ ได้แล้วครับ ความกรอบนี่คือทีเด็ดของ อาหารมื้อนี้นะครับ แล้วก็มาเตรียมตั้งกระทะใหม่นะครับเพื่อจะทอดกุ้งนะครับใช้ไฟแรงน้ำมันเยอะๆนะครับ ให้น้ำมันเดือดนะครับแล้วก็ใส่กุ้งที่เราคลุกแป้งทอดกรอบไว้นะครับลงไปทอดนะครับ นี่ครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทอดอย่างไรครับมาดูกันนะครับดูตามไปเรื่อยๆเลยนะครับ คอยใช้ตะแกรงหรือ ทัพพีนะครับตะหลิวนะครับ คนนะครับ ไฟแรงนะครับไฟแรงครับแล้วก็จะเหลืองครับ ไม่ต้องทอดกรอบนะครับเพราะถ้าทอดกรอบแล้วเนื้อกุ้งจะแข็งนะครับ เราจะทอดให้พอเหลืองแล้วก็กุ้งสุกนะครับเนื้อข้างในจะนุ่มนะครับ กุ้งสดเนื้อจะนุ่มเด้งนะครับ แล้วก็มีความหวานของกุ้งนะครับถ้าเป็นกุ้งสดนะครับ ใช้ตะแกรงนะครับคนด้วยนะครับตัวช่วยนะครับ เห็นไหมผ่าหลังกุ้งออกนะครับเอาไส้มันออกแล้วนะครับทุกตัวนะครับ ตักขึ้นนะครับพอมันเหลืองแล้วได้ที่แล้วนะครับกุ้งสุกหมดแล้วเราก็ ตักใส่ตะแกรงพักไว้ครับให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ อันนี้ใช้กุ้ง1 โลนะครับ กุ้งตัวใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ครับ1 โล ครับจากนั้นเรามาทำน้ำราดกันนะครับ ตั้งกระทะนะครับแล้วก็น้ำมะขามเปียกลงไปก่อนนะครับ กะปริมาณให้ เรียกว่า พอๆกับจำนวนกุ้งนะครับแล้วก็ตามด้วยมะขามเปียกนะครับ มะขามเปียกตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับขอโทษนะครับตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ หรือน้ำตาลมะพร้าวครับแล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็ รากผักชีโขลกนะครับลงไปนะครับแล้วก็คอยคนนะครับคอยคนให้น้ำตาลละลายครับ ช่วงนี้เราก็พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็ชิมรสชาติไปเลยนะครับจะมีรสชาติเปรี้ยวนำนะครับเพราะว่าเป็นชื่อของเมนูคือราดซอสมะขามนะครับ มีความหอมของมะขามมีความเปรี้ยวนะครับแล้วก็หวานตามเค็มนิดนึงเผ็ดหน่อยนึงครับ แซ่บๆครับเมนูนี้ครับ ก็ไม่เผ็ดมากนะครับ นี่ครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ตักราดใส่จานเลยนะครับ ครับทานอาหารหรือทำอาหารต้องใจเย็นๆนะครับจะได้อาหารที่อร่อยนะครับ ถ้าไปทานตามร้านเราก็จะรอนานเพราะอะไรเพราะว่า กุ๊กจะใส่ใจในรสชาตินะครับให้อาหารที่ออกมา ลูกค้าชื่นชอบนะครับ นี่ครับโรยด้วยสามกรอบของเรานะครับทีเด็ดนะครับทานควบคู่กันแล้วก็ตัก ใส่จานแล้วก็ราดด้วยน้ำซอสนะครับจะอร่อยมากครับแล้วก็ หอมกระเทียมเจียวพริกทอดนะครับ อร่อยเด็ดครับขอแนะนำให้เพื่อนทำทานกันนะครับ เมนูยั่วๆนะครับรายละเอียดก็จะ เขียนพิมพ์ไว้ ที่ใต้คลิปนะครับ สอบถามได้นะครับก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้าน1จานนะครับ กุ้ง4ตัว <laughs> แบ่งปันครับว่าวันนั้นเพื่อนบ้านก็เอาขนมมาฝากนะครับ นี่ครับอันนี้ทานเองนะครับ <laughs> จานนี้ครับ4ตัวให้เพื่อนบ้านนะครับผม ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปอาหารดีมีคุณภาพต้อมชาแนล53ครับสวัสดีครับ